ป๊าดพี่น้อง จุ่มนี่คืองามแท้จ้า ตาออนซอนแฮง เบิ่งขาเพิ่น ป๊าดพี่น้องเอ้ย หมิวน้อยบ่ได้เอามีดมาเด้อจ้ะ หมิวน้อยลืมบ่ได้ตัดขา ไปตัดอยู่บ้านก็ได้จ้ะ เบิ่งพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปช่องหมิวน้อยอีสานบ้านนาทุกคนจ้า มื้อนี้หมิวน้อยก็พามาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า พิกัดป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้า มาพบกันมื้อนี้ในวันที่ 8 พฤษภาคม 65 จ้า หมิวน้อยมาเลาะป่าซี มาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งแดงน้อยเนาะจ้า จ้า ไปลุ้นกับหมิวน้อยว่าสิหมานบ่เนาะจ้า พ้อแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของเฮาจ้า เห็ดผึ้งแดงขาน้อย เห็ดผึ้งแดงป่าซีจ้า อีกดอกจ้า จ้า นี่ดอกน้อยเพิ่นคิดไว้เนาะ นี่จ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง ดีจ้ะ กำลังออกพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง จุ่มนี่คืองามแท้จ้า ตาออนซอนแฮง เบิ่งขาเพิ่น ป๊าดพี่น้องเอ้ย หมิวน้อยบ่ได้เอามีดมาเด้อจ้ะ หมิวน้อยลืมบ่ได้ตัดขา ไปตัดจ้ะ ดูขาอวบๆเลย อีกดอกน้อยๆ กำลังออกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกน้อยๆ หัวหลุดไปละ จ้ะ เบิ่งจุ่ม งามแฮงพี่น้อง พี่ดอกนี่อยู่ไกลๆ เบิ่งจ้ะ แกงหวานๆ เด้อพี่น้อง จ้ะ เบิ่งพี่น้อง เก็บหมู่แรก ว่าแต่เข้าป่ามากะหมานเลยนะจ้ะ เห็ดผึ้งแดง จ้ะ จ้ะ
นี่หน่อยถ้าจะพาให้มาเก็บเอา
จ้ะ ดอกนี้ จ้ะ สองดอก ดอกหนึ่ง นี่จ้า นี่ ดอกงาม ดอกหนึ่ง กำลังน้อยๆ บ่สังเกตดีๆ บ่เห็น ทีละจ้า จ้า ดอกนี้ นี่จ้ะ สองดอก ติดเหง้าไม้เลย นี่อีกดอก โอ้ย ขาอวบๆ เลยจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ ดอกน้อยๆ เลยจ้ะ สีก็คือกันกับใบไม้เลยจ้ะ พี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายอยู่นะจ๊ะ แถวบ้านใกล้ๆ ฮู้ว่าเห็ดออกก็มาจ้ะ สองดอก ริมไปหม่องละดอกสองดอก ดอกน้อยๆ นี่จ้ะ โอ้ย พี่น้อง ดอกนี้จ้ะ ป่าสี เห็ดผึ้งแดงน้อยมักออกนะจ๊ะ กกสีหลายๆ เห็ดก็มีพอได้เล็มอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ออกห่างๆ เห็ดกำลังออกดอกน้อยๆ ไปลุ้นเห็ดกับหมิวน้อยต่อจ้า จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกนึงจ้ะ มันจ้ะ โอ้ ดอก อีกสามดอกให้งาม เป็นเงาเลยจ้ะ ดอกนี้ จุ่มสามดอก อีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ ดอกบ่ทันพ้นฮอดใบตองพี่น้อง จ้า ถ้าดอกใหญ่จั่งซี้คือสิได้หลายแล้วล่ะจ้ะ ปานนี้ ดอกหนึ่งจ้ะ จ้า ถ้าดอกจั่งซี้สิไคแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ขางามๆ เป็นสองดอก บ่มีคนเห็นอยู่ในเงาไม้ งามแฮงจ้ะ อึ๊บ ติดยากแฮงพี่น้อง ติดหากไม้จ้ะ ขายาวๆ จ้ะ ดอกนี้เนาะ สองดอก ผึ้งแดงน้อย ได้หลายก็บ่ขึ้นตาดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นดอกน้อยแฮง จ้ะ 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 ดอกนี้ก็เป็นบาน จ้า ขาอวบๆ เลย จ้ะ จ้ะ งามแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนสอง อีกดอกนึง เห็นบ่ ค่ะ เบิ่งสองดอกนี่ อีกสองดอกจ้ะ ถ้ามันดอกใหญ่สิได้หลายแล้วล่ะจ้ะ เห็ดตกหลุมจ้ะดอกนี้ ดอกนึง ขายาวแฮงจ้ะ อีกดอกจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย มันน้อยๆ จ้ะ ปิดไว้เนาะ จ้ะพี่น้อง ผลงานเฮาเก็บมา ประมาณชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงอะจ้ะ ได้แกงใหญ่อยู่จ้ะ ไปลุ้นเบิ่งอีกจ้ะ หาเบิ่งกันอีกเรื่อยๆ เนาะจ้ะ เก็บหม่องละดอกสองดอกก็ได้หลายเองจ้ะ เห็ดอยากออกห่างๆ จ้ะ ดอกหนึ่ง หาเห็ดนี่ต้องหาใจเย็นๆ เนาะจ้ะ หาฟ้าวย่างฟ้าวบ่เห็นเพิ่นจ้ะ ค่อยหาไปจ้ะ ดอกนี้คือเป็นตาฮัก ปุอยู่ จ้า มาสรุปเบิ่งผลงานมื้อนี้เฮาจ้า จ้า เห็ดเผิ้งแดงน้อย เห็ดเผิ้งแดงป่าชีจ้า พิกัดเก่า ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า จั่งใดหมิวน้อยก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องหมิวน้อยหลายๆ เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้หมิวน้อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ